I'm in California where it never rains. You and I were floating and I needed space. Every day is sunny, oh, that's what they say.
ขอเสียงปรบมือให้
Since I
โอ้โห
here, it's raining every day. You and I are
ที่รอคอยกันเลยนะคะ โอ้สวยมากเลยค่ะน้องจิ๊บ
Are we ignoring
ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะคะ เข้ามา
ยนต์โฉมกันได้เลย
ถ่ายรูปได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนเนาะเดี๋ยวลำดับถัดไปเนี่ยนะคะ
มายิ้มหน่อย มายิ้มนะอ้าว
จองแล้วดิจองเลยจองแล้วเด้อจองแล้วเด้องวดเนี่ย
จองแล้ว
เดี๋ยว
จองแล้ว
จองแล้ว
ลำดับถัดไปนะคะในช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยเนี่ยนะคะ ทุกท่านอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่า BMW R18 เนี่ยมีรายละเอียดที่น่าสนใจอะไรบ้าง และผู้ที่จะมาให้ข้อมูลของเราในวันนี้นะคะปุ๊กขอเรียนเชิญคุณศิริชัยบัวเทศผู้จัดการฝ่ายขาย BMW นัดมอตลาด มาให้ข้อมูลใน New BMW R18 ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับต้องสวัสดีแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ผมนะครับสิริชัยบัวเทศนะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขาย BMW มอเตอร์ลานะครับ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่จะได้มาพูดเกี่ยวกับโมเดลตัวใหม่ล่าสุดของ BMW มอเตอร์ลานะครับ รถรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า R18 นะครับ ก่อนอื่นต้องขอเล่าประวัติความเป็นมาของตัวแรงบันดาลใจที่ทาง BMW ของเรานะครับ ได้ผลิตรถรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ ในปี 1923 นะครับ BMW นะครับได้ผลิตรถรุ่นแรกออกมานะครับ เป็นรถโมเดลรุ่น R32 นะครับ ในตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่ทาง BMW นะครับ ได้ผลิตรถจักรยานยนต์เป็นครั้งแรก และหลังจากนั้นมาก็พัฒนามาเป็นตัว R5 นะครับ ตัว R5 เป็นตัว
ลองค่อมดูลองค่อมดูมันต่ำ
ต้นแบบของรถคันนี้นะครับ นะหลังจากนั้นมานะครับจนมาถึงปัจจุบันทาง BMW มอเตอร์ลาดเราก็เลยได้ผลิตตัว R18 ออกมานะครับ เป็นนวัตกรรมที่ผสมผสานการดีไซน์ของรถในยุคคลาสสิกกับรถ ในสมัยปัจจุบันนี้นะครับ กับเทคโนโลยี ของยานยนต์นะครับ เข้ามาร่วมกัน จนออกมาเป็นตัวนี้นะครับ จุดเด่นในรถคันนี้จะมีอยู่ 5 องค์ประกอบหลักๆนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอแนะนำในเรื่องของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นตัว Full LED Headlight นะครับ ตัวนี้จะมี Auto Daylight นะครับ ที่สามารถขับขี่ในตอนกลางวันและสามารถมองเห็นรถคันนี้ได้นะครับ ส่วนเวลาเลี้ยวนะครับ จะมีไฟ สองด้านข้างให้ด้วยนะครับ จะทำให้เวลาเราเลี้ยวในเวลามืดเนี่ยครับเราจะสามารถมองเห็น ในมุมองศาที่เราเลี้ยวไปด้วย ไม่ว่าจะด้านซ้ายหรือด้านขวาจะมีไฟติดเพิ่มให้นะครับ ส่วนถ้าใครมามองด้านหน้านะครับ จะสังเกตคล้ายๆกับใบพัดหมุนอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นความตั้งใจที่ทาง BMW ผลิตรถรุ่นนี้ออกมานะครับ เอาละครับ คราวนี้พอมาถึงจาก ไฟหน้าแล้วนะครับ ก็จะมาถึงโช้คอัพนะครับ โช้คอัพตอนนี้เราเป็น telescopic นะครับ เป็นโช้คอัพคู่หน้า 41 มิลนะครับ ระบบเบรกนะครับ ยังเป็น ABS นะครับ ที่ให้ความปลอดภัยให้สำหรับทุกท่านดีมาก ๆ เลยนะครับ จานเบรกหน้าเนี่ย 300 มิลนะครับ 300 มิลลิเมตร ซึ่งใหญ่มากๆนะครับ ส่วนยางหน้าของเราจะเป็น 19 นิ้วนะครับ ยางหลังจะเป็น 16 นิ้วนะครับ ยางทั้งรุ่นนี้จะมียางในนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว จุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือตัวถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันเป็นรูปหยดน้ำนะครับ แล้วก็มีลายเพชรสีขาวคู่นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ตั้งแต่ตัว R5 นะครับ จะสังเกตที่โลโก้ BMW นะครับ สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ใน First Edition เนี่ย เราจะมีเป็น gift set ให้นะครับ สามารถ ถอดเปลี่ยนโลโก้ได้เองนะครับ มีกุญแจแล้วก็จะมีโลโก้อีกตัวหนึ่งสำหรับให้ทุกท่านได้เปลี่ยน custom ของตัวเองนะครับ รถคันนี้มาพร้อมกับกุญแจ keyless line นะครับ ก็คือเราสามารถเอากุญแจใส่ในกระเป๋า แล้วสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยนะครับ จะสังเกตได้จากตรงนี้นะครับ รถคันนี้มาพร้อมกับ สัญญาณการขโมยนะครับ ถ้าเกิดเราล็อกรถออกจากตัวห่างรถแล้วมีคนมาคร่อมนะครับ รถจะส่งเสียงดังนะครับ ถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันเรามากับความจุ 16 ลิตรนะครับ สำรอง 4 ลิตรนะครับ รถคันนี้วิ่งได้อยู่ประมาณ 17 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ขับขี่ได้ประมาณเกือบ 300 โลนะครับ ครับ เครื่องยนต์นะครับ มาที่เครื่องยนต์จะเป็นบ็อกเซอร์ตามสไตล์ของ BMW นะครับ ก็คือ 1,802 ซีซีนะครับ 2 สูบนะครับ เป็นบ็อกเซอร์ ตัวนี้ก็จะให้กำลัง torque ที่ค่อนข้างดีเลยครับ 158 นิวตันเมตรนะครับ ส่วนแรงม้าอยู่ที่ 91 แรงม้านะครับ จะสังเกตว่าแรงม้าจะเราไม่ได้มาให้เยอะมากนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้มี torque ที่สูงครับ torque 158 เองในรอบ 3,000 เองนะครับ ซึ่งให้แรงบิดที่สูงมากนะครับ ส่วนองค์ประกอบอื่นที่จะช่วยทำให้รถคันนี้ที่เครื่องยนต์ใหญ่แล้วก็ระบายความร้อนได้ดี จะมี 2 ส่วนนะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ ก็คือผ่านแผงของตัวลูกสูบนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีเป็น oil cooler นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำมันนะครับ ออปชั่นเสริมที่ให้มาสำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นเกียร์ถอยหลังนะครับ ถ้าเกิดใครได้เดินมาชมอยู่ข้างๆ จะเห็นว่ามันจะมีชุดสำหรับ สวิตช์เกียร์ถอยหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าทำงานยังไงนะครับสำหรับเกียร์ถอยหลัง ส่วนรถคันนี้มีโหมดมาให้ด้วยนะครับ เป็น Riding Mode อยู่ 3 โหมดนะครับ ก็คือ Land จะเป็นเลนนะครับ ก็คือทางที่เป็นฝนหรือว่าทางเปียกนะครับ แล้วก็ Low นะครับ ก็เป็นถนนทั่วไปนะครับ แล้วก็ล็อกก็คือเป็นการขับขี่สไตล์แบบดุดันนะครับ หรือ dynamic นะครับ รถคันนี้ให้ความปลอดภัยมากับระบบ ASC นะครับ ASC ก็คือ Automatic นะครับ Stability นะครับ Control นะครับ ตัวนี้มันจะป้องกันล้อหลังฟรีนะครับ เพราะว่ารถคันนี้มี torque ที่ค่อนข้างสูงมากนะฮะ มันจะทำให้ ควบคุมการฟรีของล้อหลังได้นะฮะ โอเคครับ พูดถึงขนาดนี้แล้ว ทุกคนก็คงอยากจะทราบราคานะครับ ก็ราคาเปิดตัวใน First Edition นะครับ ราคา 1,150,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดจองในวันนี้นะครับ จะได้รับรถในเดือนมีนาคมนะครับ ปี 2564 ครับ โอเคครับ การจองนะครับ มีเงื่อนไขอยู่ว่าต้องจองในราคา 88,000 บาทครับผม ท่านจะได้คิว ของเรายังมีคิวว่างอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จองก็จะได้รับรถทันทีนะครับ ส่วน ของแต่งนะครับ ตอนนี้ เรามีของแต่ง สั่งเข้ามาแล้วนะครับสำหรับรถรุ่นนี้จะเข้าไทยในเดือนมกราเพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อรถแล้วก็สั่งซื้อของแต่ง ได้พร้อมกันเลยครับโอเคครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณคุณกิติชัยมากเลยนะคะค่ะ